อันนี้นี่คำถามแรกจากอันนี้น่าจะบุคลากรนะครับให้เกียรติต่อก่อนนะ อ่ะเสียเสียเสีย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รูปภาพสามารถมาติดประดับบ้านได้หรือไม่รูปของมนุษย์ของมนุษย์รูปคน ติดในบ้านไม่ได้ นะไม่ว่าจะเป็นรูปพ่อหรือรูปเราก็ตามหรือรูปใครก็ตามในบ้านแปะไม่ได้ เมื่อใดแปะเป็นในบ้านอิตุมาเลกัตรอมัตจะไม่เข้าบ้าน ถ้าอย่างนั้นใครมีรูปรูปเจวอกิตอ รูปตอยอกิตอเก็บใส่อัลบั้มพอ นะใส่ในลิ้นชักอย่าเอามาตั้งแขวนแบบนี้ไม่ได้นะครับ วัลลอฮุอาลัมมาเลกัตรอมัตไม่เข้าบ้านเราแน่นอน ไอ้อันนี้คำถามเฟี้ยว อันนี้อันนี้มันเออมันมันใช้ได้ในการถาม มี มีวิธีซินาไม่บาปไหมครับ แม่มึงคิดได้ยังไง มันมีมันมีมันมีฟังมันมีคำตอบมั้ยแต่ไม่ต้องฟังดีๆ ซินาไม่บาป ถ้าต้องถามกลับว่าแล้วกินหมูยังไงไม่ให้บาปบ้าง เยอะของฮาเร ของฮาราม ยังไงก็ฮาเรวันยังคำ ฉะนั้นไอ้ที่มันถามซีนาไม่มีเรื่องอื่นหรอกอาจารย์เรื่องเดียวมัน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 เน้นไปที่เรื่องนั้นอย่างเดียว ไม่ใช่เรื่องสร้างประชากรอาจารย์ เรื่องสร้างความสุขคืนความสุขให้ชีวิตคสช อย่างเดียวเนี่ยถ้าอยากจะทำเอ๊ะ เพราะเราวัยรุ่นเนี่ยถ้าคุยเรื่องซีนาไม่ได้คิดเรื่องสร้างครอบครัวหรอกครับ อย่างเดียวมันเรื่องอ่ามาอะไรมันคิดสนุกเรื่องเซ็กอย่างเดียว ถ้างั้นจะมียังไงให้มีให้ไม่บาปอย่างเดียวคณะบินหนึ่งคณะลาคี ต้องแต่งงานถึงจะซบถ้าไม่แต่งยังไงก็ไม่ได้ ชาลอนะ ฉะนั้น ขอให้จบไปแล้วเปิดน้ำเป็นเท่าแก่เร็วๆจะได้รีบแต่งงานอามีน ชาลอชาลอ เออ เราควรทำยังไงนะกับมุสลิมที่เป็น แอล จี บี ที เราไม่ได้ควรทำอะไรเลย และทำยังไงซะควรตักเตือนในฐานะพี่น้องด้วยกัน ต้องตักเตือนไม่ใช่ ด่าหรือสาปแช่ง อย่างหนึ่งนะครับ เอ้ยก่อนก่อนก่อนแบบ เงียบเงียบแป๊บหนึ่ง เพื่อนเราเป็น แอล จี บี ที เราต้องตักเตือนไม่ใช่ด่าเขาเตือนด้วยความห่วงใยและความรักอินชาอัลลอฮ์ ถึงแม้ว่าทั่วโลกจะถือว่าเสรีทางเพศแต่ที่หลักอิสลามฮุกกลมคือฮุกกลม ถามว่าบาปไหมบาปคือบาปและทำยังไงครับเมื่อไปแล้วก็ต้องยอมเปลี่ยนแปลงและกลับมาให้ได้อินชาอัลลอฮ์เพื่อนต้องช่วยกันดาว่าและให้กำลังใจขอโทษดุอาให้เพื่อนด้วยนะครับอามีน มาชาอัลลอฮ์บอกถ้าอยากให้เล่าเรื่องซอฮาบะห์ด้วย อันนี้ต้องเป็นหัวข้ออื่นต่อไปตะแดงนี่อันนี้ไม่ทันขอบคุณมากครับที่รักซอฮาบะห์ ใครที่รักซอฮาบะห์อินชาอัลลอฮ์ชีวิตเขาไม่มีทางตัน เพราะซอฮาบะห์คือดาวนำและเป็นบุคคลที่เราสามารถตามได้จนวันตาย อย่าตามคนที่ยังมีชีวิตนะครับ บางคนบอกโอ้อยากเป็นเหมือนอุสตาบอกอย่าอยากเป็นเหมือนกูเลย เพราะอะไรอ่ะ โอ้อาจารย์ผมชอบอาจารย์คนนั้นอุสตาคนนี้อยากเป็นเหมือนเขาอย่าอยากเป็นเพราะเราไม่รู้ว่าจริงๆมันเป็นคนยังไง เสื้อเบปียอนี่ตระไปยอคาลี ร้อยกว่าบาทก็มัดได้ที่หัว เสื้อโต๊ะ สามร้อยกว่าบาทก็ซื้อได้ที่มาร์กัส อย่าดูคนแค่ภายนอกวันนี้เราประทับใจในรูปร่างสดายกรรม ไอ้นี่บรรยายเก่งไอ้นี่แต่งตัวดูภูมิฐานการแต่งตัววันกิยามะฮ์อัลลอฮ์ถอดออกหมดเลย มุนาฟิกีนพูดเก่งกว่าเราเก่งไม่รู้กี่ล้านเท่า อย่ารักคนจนเลยเถิดอย่าหลงตัวบุคคลจนเวอร์ ถ้าเราจะรักหรือจะตามใครหนึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสองบรรดาซอฮาบะห์ อินชาอัลลอฮ์เพราะอะไรครับเพราะซอฮาบะห์เป็นบุคคลที่อัลลอฮ์พอใจ และนำหน้าอย่างพวกเราวันนี้ไม่มีใครรับประกันสักคนว่ารอดจากนรก ไม่ต้องไปคลั่งไคล้ใครมากอินชาอัลลอฮ์ลิเวอร์แชมป์ยังล่วงเลย นะพูดแล้วก็เศร้านะ ไม่เป็นไรให้เขานานๆทีแมนยูไนเต็ด พูดอะไรมือผมเล็กมากอยากให้พูดถึงการลงโทษของคนไม่ละหมาด เรื่อง เล็กน้อยไม่ว่าอ่านแล้วก็นี่ อ่านไม่ออกเลย เรื่องบุญเล็กน้อยไม่เพียงพอที่สามารถเข้าสวรรค์เอาเอางี้สักบอกง่ายๆละหมาดคืออามานแรกที่อัลลอฮ์จะถามในวันกิยามะห์ ถ้าละหมาดไม่ครบ อามานอย่างอื่นพังหมดเลยน้องๆที่รัก คนถามผมว่าอุสตาซเขาปอซอแต่ไม่ละหมาด ได้หรือไม่ สายบอกว่าไปดูแล้วกันสภาพคนกินเอ็มร้อยแต่ไม่กินข้าว เราลองไปทำดูสักเดือน ไม่ต้องกินข้าวกินเครื่องดื่มชูกำลังอย่างเดียวสุดท้ายคือร่วง ของหลักไม่กินแต่พี่เสริมของเสริมอย่างแรกอัลลอฮ์ถามคือละหมาด ไม่ได้ไปถามว่าฮัจญ์กี่ครั้งอุมเราะห์กี่ครั้งปอซอหรือไม่ละหมาดก่อนอันดับแรกการละหมาดจะพังอย่างอื่นแสลงหลัก ฉะนั้น จะเลวยังไงอย่าทิ้งละหมาดแล้ววันหนึ่งละหมาดจะหยุดความเลวเราเองอินชาอัลลอฮ์ ถ้าขอแค่นั้นเองวัยรุ่นนะ บอกขอโทษนะครับอาจารย์ผมบอกกูไม่ขอพวกมึงหรอกอ่านกุรอานทุกวันนะต้องละหมาดตะฮัจญุดดอก ขอวัยรุ่นอย่างเดียวว่าอุสตาซบอกกูขอพวกมึงละหมาดให้ครบห้าเวลาอย่างอื่นเดี๋ยวมันมาเองอินชาอัลลอฮ์ นะครับขอเราช่วยเหลือ อยากมีเมียสี่คนต้องทำยังไง ก็ต้องหาคนแรกให้ได้ก่อน ไม่มีคนแรกไม่มีสี่อาจารย์อย่าแล้วเนาะ แล้วบางคนบอกอยากมีสี่ทำยังไงผมถามว่าแล้วบางมีเมียกี่คนมีคนเดียวบางต้องหาให้ได้สามก่อนแล้วถึงจะถามว่าสี่ยังไง step by step เอ๊ะเข้าไปปีแรกไม่ใช่มันจะไปเรียนแคลคูลัสเลยเป็นไปไม่ได้อย่าเริ่มตั้งแต่บวกไปก่อนใช่ไหมอาจารย์ นะค่อยไป diff ไปนู่นไปเนาะ integrate ว่าไปเรื่อยเลยแต่สม เดี๋ยวมอเข้าปีหนึ่งอาจารย์ให้ไปคุมไซต์งานเป็นก่อเป็นโฟร์แมนเป็นไปไม่ได้ step by step ทีละขั้นไอ้น้องไม่ต้องรีบ ชาลอนะ ไอ้คำถามนี้ถ้าเจอบ่อยช่วยตัวเองบาปไหมครับ ไอ้นี่อยากเกิดอ่ะแบบเขียนชื่อมาเลย เขียนชื่อนี่สองแง่สองง่ามอาจารย์หนึ่งเพื่อนมันแกล้ง แต่เลยไม่อยากอ่านได้แต่รู้สึกว่ามาจากทีมก่อสร้างนะครับ แต่ก็นะ คือช่วยตัวเองยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ฮารอมอย่าบาปนะครับ ฉะนั้น <laughs> บอกคนบอกเสีย เสียกี่ตัวเยอะกว่านี้ แต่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 บอกว่ามัน มันเป็นสิ่งฮารอมใช่ครับ นะแต่อุลามะถือว่าอย่าเป็นจังหวะบางจังหวะอย่าเป็น emergency door เข้าใจ emergency ไหม เสีย ผมก็พูดไปอย่างนั้นเลยแต่ให้มันดูหรู เขาเรียกว่าประตูฉุกเฉิน แปลประตูฉุกเฉินเนาะ บางทีบางทีนะบางคนยังมีเหมือนกันอาจารย์ มันเบรกไม่อยู่อย่างกับตกเส้นแดงมันไปซีนาแน่นอนถ้าแบบนี้เนี่ยซีนาบาปใหญ่กว่า ไอ้แบบนี้บาปรองลงมาไม่ใช่ไม่บาปแต่พี่เลี่ยงจากการซีนาแต่พี่ไม่ใช่อยู่เฉยๆอยู่แบระกว่าๆแต่ว่าตาเล่ ตาเล่ทุกไอ้นั่นไม่ได้ ไม่ได้นะครับบางคนบอกว่า บางคนเด็กสตูลมีเดี๋ยวซักพูดไทยให้ เข้าใจไหมช่วยตัวเองเป็นบาปแต่ถ้าบางกรณีสมมุติว่า มันมันถึง limit จะแบบสมมุติว่าโดนยั่วยุจนว่าอยู่ในห้องสมมุติสถานการณ์ไม่รู้แต่ละคนไม่เหมือนกัน มัน limit แล้วจะถ้าไม่ทำตรงนี้ฉันไปซีนาแน่นอนอันนี้ทำเพื่อเลี่ยงซีนา นะครับไม่ใช่อยู่เฉยๆเสาร์อาทิตย์ไม่รู้ไปไหน อันนี้ไม่ได้ ชาลอนะโอเค ถ้ามาเกลบะพาราเพื่อจะลงบ้าง เพื่อนับสูจะลงก็บอกลองลองอันนี้ว่าล่อลำ บอกกินพาราเพื่อจะลดนับสูอย่าไปเสี่ยงนะครับอาจจะเป็นไตได้นบีให้ยาง่ายๆสำหรับวัยรุ่นที่ชาววาเยอะ อารมณ์มาก ปอซอ อะลัยฮิบิซอมศีลอดจันทร์พฤหัสอินชาอัลลอฮ์มันจะช่วยลดลงนะครับถ้าจันทร์พฤหัสเอาไม่อยู่ปอซอวันเว้นวันเลย นะอินชาอัลลอฮ์นะ เพื่อนผมมีแฟนควรแนะนำยังไงฮะ มันรู้ว่าแนะนำยังไง คือเตือนได้ครับบอกเขานะว่าในเรื่องอิสลามเรื่องแฟนเรื่องอะไรต่างๆบอกเขาได้ ชาลอนะ แต่พี่ยาวเรื่องนี้อุสตาเคยบรรยายไปแล้วต้องย้อนดูใน YouTube อยากละหมาดให้ตรงเวลาต้องทำยังไงต้องเริ่มไม่เริ่มไม่ตรงแล้ว เข้าใจไหมครับต้องเริ่ม โอเคเป๊ะต้องเริ่มในการไปอาบน้ำละหมาดเลย อย่ารอเพราะรอเมื่อไหร่เราจะไม่ตรงเวลาตลอดเวลา เอาอันนี้คำถามที่ชอบมากผมชอบ ถ้าเราเคยทำซีนาเราจะตอบัตยังไงฮะ ช่วยแนะนำวิธีเลิกซีนาหน่อยอันนี้สองข้ออันนี้คำถามดีฟังดีๆมันถามสุดยอด โทษซีนากาโลรัฐอิสลาม ถ้าประเทศมีกฎหมายอิสลาม ถ้าแบบวัยรุ่นสดๆทำซีนาอีตุกต้องโดนโบยหนึ่งร้อยครั้ง แต่พี่นี่เราอยู่ในเมืองไทยไม่มีโบยแบบนี้จะไปตีกันเองหลังหอพักคงไม่ได้ ไม่ใช่บางคนบอกดูซีนากูเสียแล้วทำไงอ่ะมึงตรง ไปซื้อกอแตจากมารากัสมาให้เพื่อนตีไปร้อยทีสันดาอะไร มันตีจนเต็มที่เลยครับร้อยทีเจ็บฟรี ไม่ได้อย่าต้องตีผ่านระบบศาลชะรีอะห์เมืองไทยไม่มี ดังนั้นเมื่อไม่มีแล้วเราทำยังไงทำซีนาไปแล้วต้องเตาบัตหนึ่งอย่ากลับไปทำอีก สอง เสียใจความรู้สึกสาวไอ้เตาบัต เสียใจกับอัลลอฮ์ด้วย และสามต้องเลิกต้องตั้งใจจะไม่ทำมันอีกโดยเด็ดขาด นะครับต้องยุติเสียใจแล้วตั้งใจไม่กลับไปทำมันเด็ดขาดอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ช่วยส่วนจะเลิกซีนายังไง วิธีหนึ่งแต่งงาน ถ้าไม่พร้อม อย่าเข้าไปสื่อซีนาสื่อใดที่จะนำพาสู่ซีนาออกห่างซะ อย่าละเด้อ พี่น้อง ซีนาไม่ใช่เสานะครับเดินเดินไปแล้วชนเลยไม่ใช่ ทั้งหมดมีเหตุใช่หรือไม่ มวยต้องมีไหว้ครูถ้าไม่อยากต่อยมวยอย่าขึ้นเวทีตั้งแต่แรก นะอาจารย์ทำยังไงดีไม่อยากต่อยไม่อยากชกมืออยากขึ้นเวทีถ้าขึ้นเมื่อไหร่อย่างน้อยก็ไหว้ครู และถ้าไหว้ครูไปแล้ว มันมีโอกาสถลำไปสู่ยกที่หนึ่งได้ เข้าใจนะครับจึงบอกวัยรุ่นว่าอันไหนที่มันจะจูงเราไป ลดสายตาลงอินชาอัลลอฮ์อย่าคิดว่าไม่เป็นไร ยากนะครับน้องๆจะบอกหนึ่งหนึ่งอย่าง ตาแดงไม่ใช่ บอกหนึ่งอย่างนะว่า วัยรุ่นประเภทหนึ่ง ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยนะครับ ในวันกิยามะห์ ในวันที่ดวงอาทิตย์ใกล้กับเราประมาณหนึ่งคืบ จะมีคนอยู่เจ็ดประเภทหนึ่งในนั้นอัลลอฮ์ให้อยู่ใต้ร่มเงา วัยรุ่น ในหะดีษใช้คำว่าผู้ชายแต่อุลามะอธิบายว่าผู้หญิงก็เช่นกัน ใครที่โดนชวนทำซินา จากคนที่สวยรวยมีฐานะ ถ้าเทียบผู้หญิงผู้ชายชวนเราทำซินาผู้ชายหล่อรวยมีฐานะแต่เราตอบว่าอินนีอาคอฟุลลอฮ์ฉันกลัวอัลลอฮ์ ปฏิเสธได้อัลลอฮ์ให้อยู่ใต้ร่มเงาในวันกิยามะห์ ทำไมถึงยิ่งใหญ่พี่น้องเพราะถึงเวลาจริงๆปฏิเสธ ยากมาก ตอนนี้คุยได้พี่น้องพอถึงสถานการณ์จริงๆยากครับอาจารย์ เลี้ยงไปหน้าโกโอกาสยิงมีแต่ไม่ยิงถือว่าสุดยอด มาเนี่ยมาเนี่ยให้ดูง่ายๆเคยเห็นไหม เลี้ยงไปแล้วเห็นเพื่อนล้มเจ็บอีกฝั่งหนึ่งอย่ายอมเตะออกเลย สปิริตเลยพี่น้องคนตบมือทั้งสนามทั้งที่มีโอกาสยิง อยู่ๆจะยิงไอ้ผู้รักษาประตูเป็นตะคริวล้มลงเรายอมเตะออกเลย โอกาสทำประตูมีไม่ทำคนตบมือทั้งสนามทำไมอันนี้ยิ่งใหญ่ที่หัวใจมัน โอกาสทำซีนามีแต่ไม่ทำยิ่งใหญ่ในหัวใจมันแสดงว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่จริงๆในหัวใจมัน ยากมากเพราะชะฮาดะห์ปริญญา รับประกันไม่ได้ว่าเราจะรอด ปียะรับประกันไม่ได้อุสตาซ รับประกันไม่ได้คือแบรับประกันไม่ได้ รับประกันไม่ได้วัสแบสามร้อยเมตรอยู่ที่มือรับประกันไม่ได้พอตู้อยู่ที่ใจ อินชาอัลลอฮ์ขอให้ใจเราเข้มแข็งด้วยอามีน นะครับ เอ่อครับข้อหนึ่ง เพื่อนผมจำรุกลอีมานกับรุกลอิสลามไม่ได้ต้องทำยังไง คืออย่างนี้อย่างนี้เนี่ย เรื่องจำไม่ยาก สำคัญที่มึงทำตามที่มึงจำหรือไม่ บางคนจำไม่ได้โอเคทัวร์จำไม่ได้นะครับ คนแก่ๆบอจิที่กรีดยางเราไปถามต่อย่อยเนี่ยดอรุกอิสลามดอปอ จำไม่ได้แต่อายะละหมาดห้าเวลาเชื่ออัลลอฮ์เชื่ออาคิเราะห์จำไม่ได้เป็นทฤษฎีแต่ปฏิบัติอยู่ในวิถีหมดเลยอิสลามมากกว่าความทรงจำคือการปฏิบัติครับ จำได้แต่ไม่ทำมึงมีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์อะไรเลย เหมือนมึงจำฟาติฮะห์แต่ไม่ละหมาด จริงไหม พูดตรงๆเลยน้องๆจำหมดเลยแต่ไม่ละหมาดทำเปลือ อีกคนหนึ่งไม่จำอาจารย์ จำฟาติฮะห์ไม่ได้ ขอโทษนะครับ มันกางหนังสือแล้วก็ฝึกอ่านละหมาดไปด้วยนี่มันจำไม่ได้แต่มันพยายามในการทำสุดยอดยิ่งกว่าคนจำแล้วไม่ทำฉะนั้นเรื่องจำไม่มีปัญหาไปท่องเมื่อไหร่ก็จำแต่อัลลอฮ์จะเอาเข้าสวรรค์ ด้วยกับอามันอินชาอัลลอฮ์ ฉะนั้นจำหมดแต่ไม่ทำไม่มีประโยชน์ จำไม่ค่อยดีแต่ทำไม่ทิ้งอัลฮัมดุลิลลาห์ อินชาอัลลอฮ์นะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ เราก็ตอบกันต่อเพราะวันไหนที่ เสียเสียซอยแล้ว อันนี้คำถามดีฮะมัซฮับคืออะไรแต่ละมัซฮับต่างกันยังไงทำไมถึงมีหลายมัซฮับคือแนวทาง มัซฮับมีเป็นร้อยแต่ปีที่มัชฮูดคือสี่มัซฮับใช่หรือไม่ บ้านเราทั้งหมด เราจะเรียนตามมัซฮับอิหม่ามชาฟีอี ผิดไหมครับตามมัซฮับคำตอบคือไม่ได้ผิด เพราะมัซฮับเป็นแนวทางง่ายดายในการเราจะศึกษาความรู้อิลมุแต่เนาะ ฉะนั้นทำไมจึงแตกต่างเพราะแต่ละมัซฮับมีวิธีการพิจารณาหรือวิเคราะห์ฮุกกมไม่เหมือนกัน แต่พี่อัสซันเดิมเหมือนกันเอาจากกุรอานใส่ยกง่ายๆ อัลลอฮ์กล่าวว่า เอาลามัสตุมุนนิสะ หรือเจ้าสัมผัสกับสตรีมาต้องอาบน้ำละหมาดไหม อิหม่ามชาฟีถือว่า ลามัสตุม ลัมแปลว่าสัมผัสแสดงว่า เราเรียนไปแล้วสัมผัสเมื่อโดนผู้หญิงก็ต้องตกน้ำละหมาดใช่หรือไม่ อายัดกุรอานเดียวกันอิหม่ามชาฟีอธิบายว่าคือการสัมผัสก็สัมผัส แต่ปีมัซฮับอื่นอบูฮานิฟะอิหม่ามอามัดบินฮัมบัลถือว่าไม่ได้หมายความว่าสัมผัสแต่ปีบางมัซฮับถือว่าหมายถึงการร่วมประเวณี ฉะนั้นการแตกต่างทางมัซฮับ ไม่ใช่เป็นความผิดของเขาแต่เป็นการวินิจฉัยของแต่ละสังกัดออกไป เขาทำยังไงเขารับผิดชอบ ทะเลาะเพราะโง่แค่นั้นเอง บอกอุสตาซรีบอก ทะเลาะกันเพราะเราโง่ถ้าเราไม่โง่เราจะไม่ทะเลาะ เพราะเราจะเฮเราทะเลาะเราเถียงเราชนะ ขอโทษอาจีมาซาชาฟี แต่คนชอบด่าว่าเป็นวาบีไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร จริงๆก็อยากเจอคนด่านะแต่ผมอยากวัลลอฮิผมอยากเจอคนที่ด่าผมมาด่าต่อหน้า ชีวิตอุสตาซสิบกว่าปีในการบรรยายไม่เคยเจอสักคนมานั่งด่าต่อหน้าผม อยากเจอฮีโร่ที่มานั่งด่าต่อหน้าผมจะกอดเลย ผมจะถือว่าคนคนนี้คือพี่น้องผมจริงๆถ้าเขากล้าด่าผมต่อหน้านี่คือคนจริงแต่พี่ที่เห่าในเฟซอุสตาซไม่สนใจเลย ผมถือว่าหมาไม่ใช่คน ผมต้องการคนด่าต่อหน้าวัลลอฮ์วัลลอฮ์วัลลอฮ์สาบานต่ออัลลอฮ์ผมอยากเจอคนที่ด่าผมแล้วมาด่าต่อหน้าได้ ผมจะไม่ทำอะไรเลยแต่ผมจะรักคนคนนี้ด้วย เราจะได้คุยว่าบางไม่ชอบผมเรื่องอะไรครับ สายยังไม่เคยเจอวีรบุรุษแบบนั้นเลยส่วนใหญ่เห่าในเฟซทั้งหมด บ้านผมอยู่สายบุรี อุสตาไปบรรยายหลายพื้นที่หาตัวไม่ยากไม่มีมือปืนไม่มีบริการบัดเด้บัดดอก มีมิสวากกับกุญแจรถ แล้วแว่นดำใส่ไว้หล่อๆ ไม่มีลูกศิษย์ไม่มีลูกหาบไม่มีบ้าบอคอแตกอะไรทั้งสิ้นอุสตาคนเดียว อยากให้มาด่าตรงหน้า เพื่อจะได้นั่งคุยว่า บางไม่ชอบผมเรื่องอะไรครับ แล้วมึงโกรธกูเรื่องอะไรครับ เพราะ ที่ด่าผมไม่รู้จักผมสักคนเลย อินชาอัลลอฮ์วัยรุ่นต้องใจถึงผมถึงบอกว่ามัซฮับชาฟีเราเรียน ฟาติฮะห์เวลาอ่าน เยี่ยขนบาเจ้าบิสมิลลาห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์ใช่หรือไม่ แต่พี่อาจารย์ของอิหม่ามชาฟีอิหม่ามมาลิกถือว่าเป็นมักรอในการอ่านบิสมิลลาห์ ฮอตุกูวู กูวูบอกว่าเป็นมักรอลูกศิษย์บอกว่าวาญิบต้องอ่าน ถามว่าทะเลาะกันไหมไม่ อยู่ด้วยกันโดยดีเพราะเข้าใจซึ่งกันและกันเขาไม่โง่ แค่นั้นเองวัยรุ่นยุคใหม่โกรธใครต้องด่าต่อหน้า ไม่พอใจต้องพูดต่อหน้าอย่าเห่าในเฟซลูกผู้ชายพอต้องต่อหน้าครับอินชาอัลลอฮ์ถ้าจะเป็นตุ๊ดไม่ว่ากัน ชาลอนะอุสตาชอบคนต่อหน้ารุ่นไหนก็ได้ คุยเดียวได้หมด นะผมคุยได้หมดนะครับอินชาอัลลอฮ์นะไม่ได้จะทะเลาะแต่พี่ต้องการเคลียร์เพราะเราก็คือพี่น้องกันใช่หรือไม่ มึงด่ากูยังไงฮะมึงก็ต้องเจอกูวันกิยามะห์แล้วคุ้มเหรอครับ ที่ต้องพิจารณาคนคนหนึ่งและต้องไปรับผิดชอบในวันกิยามะห์ไม่คุ้ม ต้องต่อหน้ามันจะได้กอดคอแล้วมาอัพกันได้อินชาอัลลอฮ์ นะ มาชาอัลลอฮ์นบีฮัสซนั่นแหละ อีกอันหนึ่งนะครับ คิดเห็นยังไงครับกับการสมรสเท่าเทียมกันที่จะใช้กันในเร็วๆนี้ไม่คิดอะไรเลยเพราะไม่ใช่เรื่องของผม ทำไมถึงไม่คิดเพราะมุสลิมฮารอมตั้งแต่ต้นจนตาย และไม่มีโต๊ะอิหม่ามมัสยิดไหนหรอกครับที่เปิดรับสมรสเพศเดียวกันถ้ามีน่าจะไล่ออกตั้งแต่ชั่วโมงนั้นเลย นะไม่มีหรอกครับละคุมดีนุคุมวะลียดีนของเขาของเขาและวันนี้เราจะไปห้ามได้ไหม กฎหมายเขาจะเป็นยังไงเอาตู้หัวเดียวแต่พี่อย่าลืมว่าเรามีของเรา วันนี้เหล้าเขาขายในเซเว่นเราไปห้ามได้ไหมไปเนาะ เขาขายอ่ะ แต่สำคัญเราไม่กินก็แค่นั้น และลูกหลานพี่น้องมุสลิมเราดาว่าเตือนกันและกันว่าอิสลามเรามีแบบนี้ แค่นั้นเองครับไม่ต้องไปเครียดบางคนเครียดเครียดทำไมอะ ป้องกันตัวเองให้ดีและพร้อมที่จะเจอกับความเลวร้ายในอนาคตอินชาอัลลอฮ์รอด อินชาอัลลอฮ์นะถ้าตอบไม่ทันจริงๆปัญญาทุกนะครับเวลาไอ้นั่นนะด้วย แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดในวันนี้ มาอาบลาโก ขอโทษจากใจจริง everybody เลยนะทุกๆคนเลย นะถ้าพูดตรงๆห้าวๆแบบนี้และก็จะเป็นจนตายอินชาอัลลอฮ์ นะครับขอดุอาให้สักสองอย่างฝากพวกเราทุกคนดุอามุสตะญับ หนึ่งอย่าให้อุสตาซอับลีแก่ตลอดไป อินชาอัลลอฮ์นะขึ้นแค่อายุแต่ความห้าวและวัยรุ่นต้องเป็นเหมือนเดิม สอง ขอให้เสียงดังแบบนี้จนวันตาย ขอเพิ่มอีกหนึ่งอย่างอย่าให้ผมกลัวใครทั้งในชั้นฟ้าและแผ่นดินจนวันตาย อย่าให้ดุอาหนึ่งของอุมัรบินคอตอบขอเอาไว้อย่าให้ฉันกลัวใครอย่าอัลลอฮ์ทั้งในชั้นฟ้าและแผ่นดินนอกจากอัลลอฮ์ผู้เดียว อินชาอัลลอฮ์ครับ วัยรุ่นทั้งหมดพวกเราคือสิงห์ไม่ใช่หมา เราคือพยัคฆ์ไม่ใช่สุนัข ใช้ชีวิตได้เหมือนเสือแล้วท่านจะรู้ว่าอุมมะห์เกิดมาเพื่ออะไร อินชาอัลลอฮ์และเจอกันใหม่ในสนามงานดาวะห์และขอให้ได้เจอในสวรรค์ชั้นฟิรดาส์กันทุกคนนะครับอามีนญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนมากครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับอัลฮัมดุลิลลาห์